หนิงปณิตาสุดทนเก็บมาเป็นปี เปิดใจดราม่าขอพูดทีเดียวให้จบ ถูกจับตาสถานะครอบครัวหนิงปณิตากับจินจรินสามี หลังมีคลิปสามีเดินควงกับผู้หญิงที่สนามบิน จนเป็นกระแสร้อนแรง ด้านแนนชุมพิชาน้องสาวหนิงปณิตาก็ออกมาฟาดเดือดแทนพี่สาว ด้านโลกโซเชียลก็ระอุตามไปเปิดวาร์ปสาวที่ระบุว่าเป็นมือที่สามเขย่าความสัมพันธ์คู่สามีภรรยาแล้ว โดยล่าสุดค่ะหนิงปณิตาเปิดใจผ่านรายการคุยแซ่บโชว์ว่ามันเป็นวันหยุดสงกรานต์เราได้ให้เวลาทั้งหมดกับลูกเรา แล้วเรามาเจออะไรแบบนี้ เราอยากอยู่กับลูก อยากดูแลลูก และหลายคนติดต่อมาทุกช่องทาง ก็ไม่รู้ว่าจะตอบยังไง ไม่ได้คุยกับใครเลย มีเพื่อนบางคนใกล้ตัวที่รู้แค่นั้นจริงๆ ไม่สามารถตอบอะไรได้มากกว่าที่ตัวเองรู้ถามว่าสภาพจิตใจเป็นอย่างไรมันไม่ได้ดีหรอก แต่หมดเวลาอ่อนแอแล้ว ขอเวลาอีกนิดเดียว เรื่องนี้เก็บมาเป็นปีแล้ว แต่ละครั้งที่ออกข่าวมาก็ toxic ขอเวลา หนึ่งถึงสอง วันจะให้สัมภาษณ์ในรายการคุยแซ่บโชว์ซึ่งในวันที่เราแย่ที่สุดเราจะรู้ว่าใครรักเรา คนรักหนิงเยอะมาก สิ่งที่เรารักทุกคนที่เราดีกับทุกคน มันย้อนกลับมาหาเรายอมรับว่าถ้าเป็นหนิงเมื่อก่อนอาจจะวีดวีดตอนนี้หนิงขอเวลาหนิง สองถึงสาม วันจะตอบในรายการคุยแซ่บโชว์ที่เดียวจะได้ไม่ต้องเขียนอะไรอีก เอาเป็นว่าอดใจรอกันอีกนิด เชื่อว่าหากคุณหนิงพร้อมเมื่อไหร่แล้ว เธอจะรีบออกมาพูดอย่างแน่นอนค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ